มาแต่ไสมาแต่บ้านคุณบอก
นี่เอามาเล่นนำเพิ่นนี่ก็เลยมากับเอา อันแดงมาฝาก สวัสดีครับ นี่ครับมื้อนี้มาเยี่ยมสิทธิโชคฟาร์มนะครับผม อันพอดีกับอันผ่านมานะครับก็เลย มาเห็นเพิ่นเปิด บ่อ มันหมักยีสต์พอดีนะครับนี่พี่น้อง นะครับ เพิ่นกำลังตักนะครับ ตักเพื่อบรรจุแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ เนี่ยครับ ขายสอบเท่าใดก็ต้อม
สอบละ 100
หนึ่ง สอบละ100 บาทนะครับเนี่ย
30 กิโล
สอบละ30 กิโลนะครับ สอบละ100 บาท นี่คือมันหมักยีสต์นะครับ อันนี้คือเป็นแบบนี้นะครับเพิ่นกำลังตักอยู่ ครับ อันนี้เพิ่นกำลังบรรจุเพื่อที่จะไปส่งลูกค้า หลายเจ้านะครับผม อันนี้คือผลิตภัณฑ์ของสิทธิโชคฟาร์มนะครับผม ให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆขี้เลื่อย แต่มันเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง มันล่างบ่
ครับเปลือกมันล่าง
ต้อมจั่งซี้ อันนี้คือเป็นเปลือกมันล่างนะครับ เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นมันหมักยีสต์นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เพิ่นบรรจุแล้วนะครับ พร้อมที่จะไปส่งแล้วนะครับ บ่อนี้ก็จะได้ประมาณ100 กว่าสอบนะครับนี่เพิ่น นี่คือมันหมักยีสต์ของสิทธิโชคฟาร์มนะครับ ฟาร์มเพิ่นตั้งอยู่ อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ผู้ใดสนใจอยากได้มันหมักยีสต์นะครับก็ แวะเข้ามาก็ได้นะครับ หรือทักมาที่เพจสิทธิโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีก็ได้นะครับ หรือ ที่ช่อง YouTube ก็มีนะครับ ชื่อช่องสิทธิโชคฟาร์มนะครับผม นะครับ มันหมักยีสต์นี่ไก่เป็ดกินได้นะครับงัวกินได้ แพะแกะจั่งซี้บ่กินได้นะครับผม เพราะว่ามันเป็นสูตรที่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรีย สามารถกินได้ นะครับ คนก็กินได้ใบเตยลองกินบ่ ครับสำหรับคลิปนี้สิจากกันไปแล้วนะครับผมแวะเอามื้อนี้เอา แหนแดงมาฝากน้องซื่อๆนะครับก็เลยมาพ้อเพิ่นเปิดมันนะครับก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาหาเพิ่นได้นะครับผม ที่เพจสิริโชคฟาร์มไก่บ้านกุมภาวาปีนะครับแล้วก็ช่อง YouTube เพิ่น ช่อง สิทธิโชคฟาร์มนะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ